Okay, BUS. Seven, eight, nine. Because of you I shine. สวัสดีครับพวกเรา BUS
สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักพวกเรานะครับ พวกเราคือ Because of You I Shine BUS ครับผม แล้วก็เป็น Boy Group น้องใหม่ที่เพิ่งเดบิวต์ได้เมื่อไม่นานมานี้ แล้วก็มาจากค่าย Sunray Music ครับ พวกเรามี member ทั้งหมด สิบสอง คน ก็เยอะกันมาก ๆ เลย แล้วก็ผมขอให้เราเริ่มแนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่า เพราะว่าทุกคนจะได้จำกันได้ครับ เอาฝั่งไหนก่อนดี
ดูด้วยครับคุณซ้ายดีไหมฝั่งซ้ายไหม
ฝั่งไหนดี ฝั่งไหนครับฝั่งไหนครับ
ซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
อ่าโอเคโอเคได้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 
เอ้า เอา ฝั่งนี้ก็ได้ครับพี่เลี้ยงก็ได้
อ่ะ โอเคโอเค
สวัสดีครับเน็กครับ สวัสดีครับจินวุคครับ สวัสดีครับมาร์คคริสครับ
สวัสดีครับ Peemwasu ครับ
สวัสดีครับอลันครับ
안녕하세요
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคอปเปอร์ครับ
สวัสดีครับไทยครับ
สวัสดีครับเอครับ
สวัสดีครับจากพี่ครับ
สวัสดีครับฮาร์ทครับ
สวัสดีครับ Phutatchai ครับ
ครับพวกเรา BUS ก็เป็นเกียรติมากๆที่ที่ได้มาร่วมงาน Merry Pop Festa สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้ร่วมงานกับ พี่ซึงอูกับพี่อดัมครับ
ครับผมก็อย่างที่มาร์คบอกไปก็เรามาเกริ่นนิดนึงกันดีกว่าว่าเพลงที่เราเพิ่ง perform ไปเมื่อกี้เป็นเพลงในรายการของพวกเราครับ เจ็ด แปด เก้า Survival ก็ใครที่คิดถึงก็อย่าอย่าลืมไปดูนะครับมันเข้มข้นมากอยากให้ไปดู แล้วก็ แน่นอนว่าวันนี้เราก็ต้องมา perform เพลงในรายการต่อ ก็ ให้เดาว่าเพลงต่อไปเป็นเพลงอะไรกันครับ Blind Spot เหรอ เฮ้ย เลยเหรอ
มันรู้แล้ว
เหมือนรู้ว่าวันนี้จะมา perform เพลงอะไรบ้างเลย งั้นก็ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาก็ เชิญรับชมได้ครับผม
Let's go! Let's go!